พาผู้ชมมาเบิ่งต้นมะเขือป่าครับ นี่ครับ มันหมากสุกมันเหลืองเต็มอยู่นี่ครับ ถ้าหมากอ่อนมันจะเป็นจังซี่ครับ หมากอ่อน อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์มะเขือป่าครับ ปลูกได้ทุกที่ครับ อันแล้งฝนนี่ยังปลูกได้เบิดครับนี่ หินดินทรายปลูกได้เบิด ผู้ใดอยากได้พันธุ์เนี่ยครับมะเขือป่า ดกอีหลีเลยครับ ปลูกไทย ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มนี่เด้ หมากอ่อน หมากอ่อน หมากแก่อันเหลืองๆ นี่ไทยเบิ่ง นี่หมากเหลืองเบิดเลยครับนี่ บ่มีหยังกินครับ หนอนต่างๆนี่บ่กิน นี่ครับ เป็นนวลหนาๆครับ ผู้ใดอยากได้พันธุ์นะครับเด้อ มันจะเป็นเกิดธรรมชาตินะครับ เป็นมะเขือป่า นี่ลูกอ่อนครับ ลูกอ่อนเขาก็งามอยู่นะครับ กินกับลาบกับหยังได้งามอยู่ ที่สำคัญทนกับแมลงทนหยังได้เบิดครับ แมลงบ่กินครับ นี่ครับต้นที่หนึ่ง นี่ไงหมากเหลืองๆนี่คือเป็นในพันธุ์ได้แล้วนะครับนี่ สุดยอดเลยครับ ต้นนี้หน่อยเด้ครับนี่หมากดก ผู้ใดอยากได้เป็นพันธุ์นะครับ นี่ต้นที่สองครับ ลักษณะทรงพุ่มบ่สูงครับเตี้ยๆนี่ นี่ แต่หมากดก เขาเรียกว่ามะเขือป่า นี่ หมากอ่อนเพิ่นนะครับ เต็มอยู่นี่ แต่ว่าดกอีหลีครับ หมากเพิ่น บ่มีแมงอีหยังกินครับนี่ บ่สามารถทำลายได้เลยแมง หมากกะดกพร้อมครับนี่ เบิ่งแต่หมากเหลืองนะครับนี่ หมากเหลืองนี่บ่มีแป้วเลยครับ มีแมงกัด ต้นนี้แฮงคัก ต้นเล็กๆ เหลืองเต็มต้นนี่ครับ ว่าอะไรเอ่ย เหลืองเต็มต้น หมากเป็นต้นถ้วนอยู่ ลักษณะทรงพุ่มแบบนี้แหละครับ บ่ปลูกไว้นี่บ่หกแล้วครับ เขาเรียกมะเขือป่า สิหาอันนี้กินยากนะครับนี่ แต่ว่ามันข้อสำคัญมันอันขวนหนาครับ ไอ้นี่เปลือกหนา เปลือกหนาแล้วบ่มีขยะ แต่ก็ขมสักหน่อยครับ ผู้ใดมักขม นี่เขาเรียกมะเขือป่า นี่ครับ ลูกอ่อนมันหลายเลยครับ แต่ละงานนี่ลูกอ่อนเต็มเลย อันนี้เขาเรียกมะเขือป่านะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ต้นนี้ ต้นนี้ปกติแล้วไอ้มันสิเป็นจังซี่ครับ พอโตขึ้นมาจักหน่อยมันสิแตกพุ่มออกมาจังซี่ เบิ่งเลยครับ หมากมันดกบ่ครับ สุดยอดเลยครับ ผู้ใดอยากเอาไปเป็นเฮ็ดพันธุ์ครับนี่ แต่ละกิ่งแต่ละงานี่หลายอีหลีครับ ดก นี่ หมากกระดกพร้อมครับ นี่ยังบ่มีแมงอีหยังกินเลยครับ นี่ครับ ทรงพุ่มเขาจะเลื่อยไปตามพื้นนี่ครับ เป็นไม้บ่สูงครับ ประมาณสูงได้เพียงหัวเข่าครับ เขาปลูกไว้ ผู้ใดต้องการพันธุ์นะครับเด้อ พันธุ์มะเขือป่าครับผม